อืม ละมุดพี่น้อง ปีนี้บ่ดกปานใด เนี่ยละมุด หน่วยใหญ่ๆเด้ออันนี้ยังน้อยอยู่เลยจ้ะนี่ กรอบหวานกรอบใช่ไหม หวานกรอบ ตัดยอดมันลงไหมค่ะมันสูงหลายมันท่วมบ้าน ตัดลง นะคะเกิด ปลูกของอยู่ของกินไว้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือละมุดนะคะละมุด ปีนี้บ่ดกปานใดดอกแต่กำลังติดดอกติดหยังขึ้นอีกก็หลายอยู่ นะคะข้างๆกันนี่ก็ <laughs> เป็นชมพู่ด้วยค่ะ นี่ ดกให้ นะคะ ชมพู่พันธุ์ทับทิมตัวนี้แล้วก็หวานกรอบน้อยใหญ่ค่ะพี่น้องหวานกรอบ หวานกรอบหวานกรอบชมพู่พันธุ์ทับทิม นะคะ มาฝั่งนี้ก็เป็นลำไยค่ะพี่น้องปีนี้ดกขนาดนะคะ ลำไยพันธุ์หัวกะโหลก นี่ ดกจนงาโคนหมดพี่น้องหน่วยใหญ่ค่ะอีพี นี่หน่วยใหญ่ นี่กำลังติดดอกปีนี้ติดดอกดกค่ะปีกายบ่บ่เป็นเลยนี่ นี่ อืม อืมพอได้กินค่ะพี่น้องไม่ต้องซื้อเขาเจ้า นี่ค่ะซื้อก็แพงเนาะเอาปลูกกินเองได้อยู่นี่ค่ะ ติดช่อ ดกให้ ผัดเป็นบักม่วงนะพี่น้อง <laughs> ปลูกของอยู่ของกินค่ะอ้อมบ้านเลยนี่อ้อม รั้วบ้านเลยนี่ อันนี้จำซื้อพันธุ์มันบ่ได้เนาะพี่น้องมันหน่วยใหญ่ใหญ่เลยค่ะหน่วยหนึ่งเกือบโลคนนี้นี่ นี่ค่ะ ปลูกของอยู่ของกินเอาไว้หลายๆอย่าง น้อยหนา กำลังติดลูก ดกค่ะตัวนี้ น้อยหนาหนัง ของของมักผู้เฒ่าหวานๆเนาะ <laughs> ค่ะ ดกอยู่ค่ะปีนี้ดก ปลูกของอยู่ของกินเอาไว้บ่เสียหลายดอกพี่น้องหกกับ บ่เป็นหยังหกแนวอยู่แนวกินเนาะเพิ่นว่า นี่ค่ะถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้างบ้านเขาก็จะปลูกพืชผักสวนครัวเนาะค่ะพี่น้องปลูกบักฮุ่งไว้ นี่ค่ะ ปลูกบักฮุ่งไว้ถ้ากิน นะคะนี่มันนี่ ข้างใน อืม นี่ปลูกบักอื้อไว้พี่น้อง กำลังเท้าเคี้ยนะคะปลูกบักอื้อบักแตงโมนะคะหลังบ้านข้างบ้านอีกอีกข้างหนึ่ง ปลูกผักเม็กนะคะ ปลูกผักเม็ก อันนี้คือมันม่วงนะพี่น้อง ปลูกมันม่วงนั่น ยอดมันม่วงนี่เอาไปผัดน้ำมันหอยได้เด้อพี่น้อง ผัดน้ำมันหอยค่ะ นี่งามคัก โอ้ อันนี้คือข้างบ้านนะคะ ออกเครือแล้ว เครือน้อยๆนะคะ เครือน้อยๆกล้วยเฮ้า ปีแรกนะคะเพิ่งจะออก อ่างกำแพงนี่เป็นทั่วปีเนาะ ทั่วปีกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง กำลังงาม ลูกใต้เอา ฟักทองเม็ดฟักทองนะคะมาปลูก แล้วก็มีแตงโมนำเอามาปลูกผสมผสานกันไปเนาะ นะคะ กำลังจะใหญ่พอเดี๋ยวเก็บเกี่ยวออกแล้วก็สิเฮ็ด อ่าลงเฮ็ดฟางนะคะเฮ็ดเฮ็ดฟางคอนโด มันมีพื้นที่ว่างอยู่ตรงนี้ ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งพี่น้องหกของอยู่ของกินดีกว่า หกแนวอื่นเนาะจ้ะ นะคะ มื้อนี้ส่ำนี้ก่อนจ้า